เนี่ยพี่แชทเด้งสดๆใหม่ๆเลยทักมาเนี่ย
ไหนใคร
เขาบอกว่าแกะกล่องมิวให้ดูหน่อยข้างในมีอะไรบ้าง
ดู ดิ โถ่ มีอะไรบ้างขายมิวก็ต้องมีมิวดิวะฮะ ก็ต้องมีมิวดิอยากดูในกล่องมีอะไรบ้างใช่ไหมแกะให้ดูสดๆนี่ อันดับแรกเลยนะโปสเตอร์ก่อน นี่
โอ้โหโปสเตอร์ในลังเลยนะครับ
โคตรเฟี้ยว
รุ่นใหม่เลยนะครับรุ่นใหม่เลย
อันดับ2มีสติกเกอร์นะครับแต่ในสติกเกอร์เนี่ยเราบอกก่อนนะมันอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าสติกเกอร์ตอนนี้ของเราเนี่ยมีเยอะมากมีหลายรูปมีแบบเฟี้ยวๆก็มีแล้วแต่โชคนะครับแล้วแต่โชคมันก็เจอนี้บางทีก็เจอนี้ นะอันนี้แบบบังกวนๆหน่อยนะอันนี้คือของในกล่องนอกกล่องก็มี
อ้าวนอกกล่องคืออะไรกันพี่
นอกกล่องเรามีนี่พวก Stand X Stand X นะครับหมวกอันนี้หมวก
อันนี้ก็นอกกล่องเหมือนกัน
นอกกล่องถ้าในกล่องมันใส่ไม่ได้แล้วมันเต็มมันของมันแถมเยอะแล้วใช่ไหมข้างนอกก็จะมี
แถม
Stand X มีหมวกเฟี้ยวๆแก้วเอติแก้วเอตินี่แบบว่าไม่ต้องกลัวสนิมขึ้นนะอย่างดีมีโลโก้ด้วยเดี๋ยวคอลเลคชันหน้าอาจจะมีรูปเราติดไปให้ด้วย ไปไงแล้วก็เสื้อเนี่ยผมใส่อยู่เลยนะเสื้อช่วงนี้ขี้เกียจขึ้นแล้วใช่ป่ะใส่อยู่ตัวเดียว
ใส่ตัวเดียว
ใส่อยู่ตัวเดียว
ติดเลยพี่ติดเลย
ใช่
ติดเลย
อ่ะส่วนเรื่องมิวเนี่ยผมจะบอกให้ว่าขายมิวเนี่ยมันดียังไงและขายยังไงให้มันได้กำไรเยอะ เรื่องนี้
เอา rate ราคาเลยดีกว่า
เอาเลยราคาของทุกตัวเลยไหม
ใช่พี่ทุกตัวเลย
เลยราคาของทุกตัวเนี่ยสำหรับน้ำตาลสดนะตอนนี้อยู่ที่ลังละ3900เท่านั้นบิน100ขวด100ขวดนี่คือเยอะมากนะส่วนตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นโรมิโอมาโรมิโอฝาแดงโรมิโออยู่ที่ลังละ4400แน่ฝาแดงตัวนี้เป็นตัวท็อปของรายการเราเลยตอนนี้นะครับ
100 ขวดเหมือนกัน
100ขวด100ขวดเหมือนกันส่วนตัวอื่นหยิบมาดูหน่อยลิ้นจี
นี่นะครับ
นี่สาวๆชอบใส่โซดาได้อันนี้ใส่โซดากินแบบชื่นใจดับร้อนตอนนี้อากาศบ้านเราร้อนมากใบเตยก็ได้ใบเตย 4400เหมือนกันหอมหวานอร่อยคาราเมลนี่จะแบบว่ากลิ่นชัดมากคาราเมลก็4400นะครับจะถามว่า4ตัวนี้ลังละ4400น่ะทำไมถึงแพงกว่าน้ำตาลสดเพราะน้ำตาลสดมันแค่3900ใช่ไหมขยับมานิดเดียวลูกเล่นนางเยอะเราต้องใส่นู่นใส่นี่ต้องปรุงให้มันอร่อยถึงใจให้มันแบบครบเครื่องจะได้แบบไม่มีเอฟเฟกต์กลับมาว่าเฮ้ยพี่มิวพี่ไม่เฟี้ยวอ่ะไม่ใช่เราใส่มาให้แบบเต็มเงี้ยงเลยสำหรับคนที่อยากเอาไปใส่โซดาผมแนะนำตัวลิ้นจี่แต่ถ้าเกิดใครอยากเอาไปใส่กาแฟผมแนะนำคาราเมลนะครับเหมือนเดิมครับตอนนี้ทางผมนะครับทางผมทางบริษัทยังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับทั่วประเทศให้เผื่อใครแบบอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีอาชีพเสริมติดต่อมาที่ผมได้หรือติดต่อไปที่บริษัทหวานขึ้นตาจำกัดนะครับเดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้เลยแล้วก็แอดกันเข้ามาเลยนะครับที่ไหนมีมิวที่นั่นมีผมแน่นอนสำหรับบ้านหลังนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับมิวอร่อยกว่าประหยัดกว่าเอาใจสายต้มสมุนไพรต้องผสมมิวนะ
นี่ครับเลย ใช่ครับ
โอ้โห
ครับ
อะไรนี่พี่เอา เนี่ยลูกค้าเขารีบเอาของไปส่งมาเล่นอะไรกันเนี่ยมาแกะเล่นของลูกค้า
อะไร จะยืมพวก
ไม่พี่ลูกค้าเขามาเอาแล้วนะพี่มาแกะเล่นอะไรเนี่ย แล้วผมก็ต้องไปแพ็คใหม่อะไรเนี่ยโอ้
และอันไม่หยิบอันอื่นมาวะ
โหพี่เสียหมดลูกค้าโอ้ย
อ้าวเราจะพูดอันไหนเนี่ย อย่างเอาสติกเกอร์ไปแทนก่อนได้ไหมเออแล้วก็หยิบกล่องอะไรมาบอกโอ้
ได้อยู่
ย